สวัสดีครับ เรามาสรุปผลฟุตบอลโลกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็เป็นเกมนัดที่ สอง ของกลุ่ม G แล้วก็ H นะฮะ ก็ สอง คู่แรกเนี่ยยิงกันกระจายเลยทีเดียวนะ ตั้งแต่คู่แรกเลย แคเมรูนกับเซอร์เบียเนี่ยเสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม นะ ส่วนเกาหลีใต้ครับก็แพ้ให้กับกาน่าไป สองสาม ครับ ก็ไล่ไม่ทันจริงๆสำหรับเกาหลีใต้นะ ยิงยังไงก็ยิงไม่เข้านะครับผมในขณะที่บราซิลนะครับผมก็นักเตะแมนยูไนเต็ดของพวกเราก็มีส่วนร่วมอีกแล้ว เพราะว่าคนทำประตูเป็นคาเซมิโร่ครับที่วอลเล่เข้าไปนะครับผมให้บราซิลคว้าสามแต้มไปได้ ส่วนคู่ดึกที่เพิ่งจบลงไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เป็นทาง โปรตุเกสครับที่เอาชนะอุรุกวัยไปได้ สองศูนย์ ฮะจาก สอง ประตูของบรูโน่ เฟร์นันเดสเลยนะฮะลูกแรกเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วก็มีพิโดครับมงบลูทูธครับหลอกให้โกของทางเซอร์เบียเนี่ยก็คือเสียหลักไปนะฮะส่วนทางลูกที่สองก็เป็นบรูโน่ที่ซัดจุดโทษเข้าไปนะก็ถือว่าเป็นสองนัดทั้งของบราซิลแล้วก็โปรตุเกสที่นักเตะแมนยูไนเต็ดเรามีส่วนร่วมนะฮะไปดูสรุปสถานการณ์กันนิดนึงนะฮะกลุ่ม G นะฮะบราซิลเก็บไป หก คะแนนเต็มจาก สอง เกมฮะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอีกหนึ่งที่นั่งที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์มี สาม คะแนนส่วนแคเมรูนกับเซอร์เบียมีทีมละ หนึ่ง คะแนนนะส่วนกลุ่ม H เนี่ยโปรตุเกสก็เก็บไป หก คะแนนเต็มเช่นกันครับก็การันตีเข้ารอบต่อไปแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามหลังบราซิลไปเลยส่วนอีกหนึ่งที่นั่งไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายครับเพราะว่ากาน่ามี สาม คะแนนเกาหลีใต้กับอุรุกวัยมีทีมละหนึ่งฮะก็ลุ้นกันเข้าสามทีนี้ว่าใครจะตามหลังโปรตุเกสเข้ารอบต่อไปนะส่วนคืนวันนี้นะครับผมคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับก็จะเข้าสู่นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มและเป็นเกมที่สามนะฮะก็เริ่มกันที่ กลุ่ม A แล้วก็ B ก่อนเลยครับซึ่งจะเตะพร้อมกันฮะกลุ่ม A เนี่ยเตะตอนสองทุ่มตรงพร้อมกันเลย อุรุกวัยจะเจอกับทางเซเนกัลแล้วก็เนเธอร์แลนด์พบกับกาตาร์นะส่วนตอนตีสองก็จะเป็นเกมในกลุ่ม B อิหร่านเจอกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็เวลจะพบกับทางอังกฤษนะครับผมก็ต้องบอกว่า สถานการณ์อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะฮะทีมใหญ่ๆก็แพ้ทีม ดูมีชื่อชั้นเป็นรองมาแล้วนะก็อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงคืนนี้เดี๋ยวลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วกลุ่ม A กับ B ใครจะได้เข้ารอบและใครจะต้องเป็นคนที่เสียใจตกรอบไปนะครับผมในขณะที่ฟุตบอลโลกแข่งขันไปเมื่อคืนนี้ก็มีการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอล เอฟ เอ Cup อังกฤษรอบที่สามหรือรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนะฮะซึ่งทีมนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเองก็โอ้โหเจอกันเองหลายคู่เหมือนกันแล้วก็เจอทีมหมูน้อยหลายทีมฮะส่วนแมนยูไนเต็ดเราก็เจอกับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันฮะแมนยูจะได้เล่นในบ้านนะครับผมก็ยังดีหน่อยที่ไม่ต้องออกไปเยือนทอฟฟี่นะส่วนคู่อื่นๆที่น่าสนใจครับก็จะมี มิดเดิลสเบอร์ครับจะพบกับทางไบรตันฮะมิดเดิลสเบอร์หรือเจ้าโบโลก็จะเป็นลูกทีมของไมเคิลคาริกฮะก็ส่งกำลังใจเชียร์คาริกกันได้นะ ส่วนคู่บิ๊กแมตช์เลยก็คงจะหนีไปไม่พ้นแมนซิตี้ครับที่จับไปเจอกับเชลซีนะสเปอร์ครับหมูน้อยครับไปเจอกับทางปอร์ตสมัธฮะดูแล้วไม่น่าจะพลาดนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดก็จับไปเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันบอร์นมัธไปเจอกับเบิร์นลีย์แอสตันวิลล่าครับพบกับสตีเวนเอจครับชิลเลย ส่วนอาร์เซนอลก็ชิลเช่นกันครับเจอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะส่วนลิเวอร์พูลครับจะได้เปิดบ้านเจอกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะบุกไปเยือนแบล็กพูลนะเลสเตอร์ซิตี้ก็จะบุกไปเยือนผู้ชนะระหว่างดาเกนแฮมแอนด์เลสบิดกับกิลลิงแฮมนั่นเอง ส่วนเฮาซิตี้ก็จะพบกับทางฟูลแลมคริสตัลพาเลซพบกับทางเซาท์แฮมตันนะ แล้วก็นิวคาสเซิลครับจะบุกไปเยือนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับผมก็โปรแกรมรอบที่ สาม ของ FA ครับจะเตะสัปดาห์แรกเสาร์แรกครับของเดือนมกราคมปีหน้านะครับผมก็อีกไม่กี่ เดือนต่อจากนี้นะครับผมก็จะได้ดูฟุตบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดอย่าง FA Cup แล้วแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าปีนี้แมนยูไนเต็ดเราจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะฮะ